สวัสดีครับวันนี้BANGBEAN PAPAIเดี๋ยวเราพาจะพาไปทำ นุ่มอะไรเดียว นุ่มน้ำดอกไม้นะ ตามเลยนะวิธีการทำได้ไหมตามไปที่กันเลยครับทำเลยครับ นี่ส่วนผสมของเราก็จะมีกับน้ำตาลน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายแล้วก็ มีแป้งข้าวจ้าวครับ แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็พวกน้ำพวกอะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันผสมกันเลยครับส่วนผสมกันเลยครับ เราเริ่มจากแป้งข้าวจ้าวเราต้องแป้งข้าวจ้าว แป้งข้าวจ้าวเรา นี่แป้งข้าวจ้าวเราก็ ประมาณสองร้อยยี่สิบกรัม ต้องชั่งด้วย ชิมซุ่น ปิดก่อนปิดก่อน แป้งข้าวจ้าวสองร้อยยี่สิบกรัม
ไม่เลยไม่เลย
สองร้อยยี่สิบกรัมเป็นสามร้อยยี่สิบสี่กรัม แป้งข้าวจ้าวสองร้อยยี่สิบกรัมนะ เกินเลยนะ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบสี่ ได้ สามร้อยยี่สิบสี่กรัมครับ แป้งข้าวจ้าวนะต่อไปแป้งมัน แป้งมันอีก
มังกรใต้ไหม
แปดสิบกรัมนะครับแป้งมันเราก็จะได้แปดสิบกรัม แป้งมันแปดสิบกรัม เป็นร้อยแปดสิบสี่กรัม ต่อไปน้ำของเราก็ ใช้ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร เจ็ดร้อยสิบมิลลิลิตร นี่ นี่กี่มิลนะ นี่ นี่สองร้อยห้าสิบนะ ก็ต้องหมดก่อนนะ เราต้องหมดให้มันเข้าก่อน ถ้าเราจะให้เนี่ยเราหมดแบ่งให้มัน ให้มันเข้ากันก่อน หมดแป้งก่อน น้ำเราเหมือนใส่ทีเดียวหมดเลยนะ เราต้องหมดแป้งนี้ให้มันเข้าก่อน ถ้าหมดเข้าเราจะทำให้ ให้นุ่มของเรามันมีความเหนียว ตัวให้เข้า น้ำตาลทรายขาว สองร้อยกรัม ประมาณสามร้อยหกสิบสามร้อยหก เราใส่หมดเลยน้ำตาลทราย เดี๋ยวซี่ผสมอาหารเราก็ใส่ทีหลัง อาจจะแบ่งละลายซี่ก็ลองใส่ ใส่ในถ้วยครับ เดี๋ยว กวนให้น้ำตาลละลายก่อน นอนนุ่มลงไป นี่เราจะแต่งกลิ่นนะครับเราจะเอาเป็นกลิ่นกลิ่นมะลินะเนี่ย นี่จะแต่งกลิ่นเป็นกลิ่นมะลิ กินก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะให้กินมากไม่มาก นี่ผมก็ใส่ประมาณช้อนชาครับ ใช้ได้ เมื่อใช้กลิ่นมะลิก็จะทำให้ ขนมเราหอมหวานครับกลิ่นมะลิ อันนี้เราจะทำการแบ่ง แป้ง เราจะทำเป็นสามซี่เราก็แบ่งสามถ้วยครับ คืออย่าว่าอะไรได้บ้าง ว่าอะไรได้
โอ้โหโน่โน่ กับพี่เสื้อนะ
สามถ้วย สามถ้วยสามซี่อันนี้เป็นสีข้าว เราจะเอาสีเลย ฮะ เราเอาละลายสีเลย นี่จะเป็นสีเขียว พอเลยพอสีนี้มันเข้มนะ ถ้าเป็นสีพุ่งมันใส่หน่อยๆครับเดี๋ยวมันจะเข้ม พอใส่เยอะๆมันจะเข้มมาก ทำสามซี่ นี่ทำสามซี่อ่ะ มีสีม่วงสีเขียวแล้วก็ สีชมพู นี่เราก็มา ดัดถ้วยครับ
มันเป็นก้อน
แล้วก็ถ้วยมาจัด
อะไร
ถ้วยนี้เราเอาไปนึ่งก่อน
อะไรของ
นี่เราก็จัดถ้วยครับพอเรานำเดือดครับ ทีนี้เราก็เดือดแล้วเราก็ไปเอา ถ้วยมานึ่งครับตรงถ้วยนี้ต้องนึ่งก่อนครับก่อนไอ้ใส่แป้งครับ นี่เราลองเลยทำสองชั้น นึ่งสองชั้น ลองเลยมันจะได้ไหม นึ่งประมาณห้านาที อันนี้เราจะทำการ หยอดแป้งนะครับ นี่เราเอาไปนึ่งครับ เราใช้นึ่งประมาณสิบห้านาทีนะ ใช้ไฟแรงครับนึ่งครับ เออเออเออนะ
ทุกไง
อ๋อ สิบห้านาทีตั้งเวลาเลย เปิดเลยครับ โอ้โห นี่นะประมาณนี้ครับ เราตั้งนานเกินไหมไม่รู้ ปิดไฟแล้ว นี่ชั้นแรกครับ นี่เราใส่ซี่มากเกินนะ ส้มซี่เยอะเกิน นี่อันแรกซี่เขียวกับซี่ม่วง เดี๋ยวตั้งให้มันเย็นก่อนครับเราค่อยมาแกะ นี่อะไรประมาณนี้ สวยงามครับ นี่สีแดงใส่สีมากเกินนะสีเขียวได้อยู่ โอเคนะครับ นี่ครับหน้าตาของนุ่มที่เราต้มเสร็จแล้วประมาณนี้นุ่มน้ำดอกไม้ครับก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวสีอาจจะเข้มไปหน่อย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ